รีวิวก๋วยเตี๋ยวเรือโกสองค่ะ ร้านอยู่หน้าวัดนางลาดพัทลุงค่ะ เข้ามาในร้านเจอโกสองเลย ป้าแอวก็น่ารักค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อค่ะ แยกหม้อด้วยนะคะ มองหาที่นั่งกันก่อน มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ถึงอากาศจะร้อนแต่เรารอได้ เพราะเรามันนักสู้ หาน้ำกินกันก่อนค่ะ มีผักมีเกี๊ยวมีแคบหมู มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวของหนู ก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำก็แซ่บมาก ชามใหญ่หมูเน้นๆจุกๆ อร่อยเด็ดแบบนี้ อย่าลืมเป่าด้วยนะคะฮ่ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือโกสองบ๊ายบาย